บทเรียนออนไลน์ วิชา Reading ระดับชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนแสงอรุณ วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์เล่ม Reading ในเทอมที่ 2 กันนะครับเด็กๆ King K I N G King พระราชา Ring R I N G ring แหวน Wing W I N G wing ปีก Sink S I N K sink อ่างล้างจาน Pin P I N pin เข็มหมุด Pig P I G pig หมู Wig W I G wig ผมปลอม Hill H I L L hill เนินเขา Bed เตียงนอน Ring แหวน Wing ปีก Leg ขา Egg ไข่ Net ตาข่าย Bed เตียงนอน Sink อ่างล้างจาน Well บ่อน้ำ Wig ผมปลอม Pig หมู Pan กระทะ Fan พัด Hill เนินเขา Pin เข็มหมุด Pan กระทะ ต่อมานะครับ Ox O X ox วัวตัวผู้ Box B O X box กล่อง Fox F O X fox สุนัขจิ้งจอก Top T O P top ลูกข่าง Pot P O T pot หม้อ Cot C O T cot เตียงเด็ก Dog D O G dog สุนัข Log L O G log ท่อนซุง Cock C O C K cock ไก่ตัวผู้ Sock S O C K sock ถุงเท้า Lock L O C K lock แม่กุญแจ Rock R O C K rock ก้อนหิน Clock C L O C K clock นาฬิกา คราวนี้เรามาทบทวนกันนะครับเด็กๆ Dog สุนัข Box กล่อง Fox สุนัขจิ้งจอก Frog กบ Tap ก๊อกน้ำ Trap กับดัก Cock ไก่ตัวผู้ Clock นาฬิกา Bat ค้างคาว Bed เตียงนอน Bell กระดิ่งหรือระฆัง Box กล่อง Pan กระทะ Pen ปากกา Pot หม้อ Pig หมู Can กระป๋อง Cap หมวกแก๊ป Cat แมว Cot เตียงเด็ก Rat หนู Ring แหวน Rock ก้อนหิน Frog กบ Fan พัด Fox สุนัขจิ้งจอก Ox วัวตัวผู้ Hill เนินเขา เด็กๆต้องหมั่นทบทวนนะครับ จะได้เก่งภาษาอังกฤษกันทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye.